ครับไม่ได้ลงคลิปสองวันนะครับ ก็ช่วงนี้ก็กำลังยุ่นๆอยู่ <laughs> ยุ่นยุ่นยุ่งยุ่งๆนะครับ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ ก็เลยอ่ะวันนี้ลงซะหน่อยนะครับ มาเจอดอกตัวนี้นะครับ อะไรนะ อ่าทองสุขใจหรืออะไรเนี่ยครับโอ้โหช่อมันมันใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะครับนี่นะครับ สวยงามมากนะครับ ก็เลยเก็บมาฝากนะครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับ ยังไม่ได้นั่งแท่นเลยนะครับช่วงนี้เดี๋ยวสักพักหนึ่งก่อนนะครับให้ผมลงตัวก่อนเนาะ นะครับช่วงนี้ก็โอ้ทำที่อยู่อาศัยไปเฝ้าสวนนะครับ ไปอยู่ที่สวนนะครับ ไปเฝ้าตรงนู้นนะครับ ที่อยู่ทุ่งนานั่นแหละครับนะถ้าเป็นแฟนคลับผมก็จะจำได้นะครับแดงอุดมทรัพย์นะครับรากทองตัวนี้ สังเกตนะครับ แดงอุดมทัพเนี่ยแดงอุดมทรัพย์นะครับกลวยมันจะไม่ขาวนะครับ ยกเว้นข้างในนู่นสุดๆนู่นนะครับจะขาวนะครับ อ่าแล้วก็มาแดงตัวนี้ครับ แดงตัวนี้บางครั้งบางครั้งถ่ายคนเวลาถ่ายรูปเนี่ยนะครับ ถ่ายคนละช่วงคนละเวลาเนี่ยนะครับ คนละดอกกันเนี่ยก็เปลี่ยนไปอีกนะครับ มันคล้ายๆกันนะครับนี่สวยงามมากนะครับเนาะมาทักทายกันดอกนี้ก็เริ่มโรยแล้วนะครับนี่ที่เพาะจากเมล็ดนะครับ ต้นนี้ต้นใหญ่นะครับเพาะจากเมล็ด ถ้าเจอแดด จังๆนี่ก็จะแจ๋เลยนะครับ ออกชมพูออกหวานเลยนะครับนี่นะครับ นี่เพาะจากเมล็ดครับผมนะฮะ โอเคเนาะก็มาทักทายกันนะครับ ก็ มีอยู่อย่างเงี้ยครับ นี่ดอกเสียนี่นะครับ นี่ไม่ต้องไม่ต้องคิดนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไรครับ เพี้ยไฟครับ เพี้ยไฟนะครับ ถ้าอะไรนี่จะจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ เพี้ยไฟนะครับ เหมือนไหม้อย่างนี้ครับอ่ะ บางคนถามถามบ่อยนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ เพี้ยไฟนะครับ พวกเพี้ยไฟนะครับนี่ดอกแห้งดอกเหมือนไหม้ไปเลยนะครับ เนี่ย มาดูดกินน้ำเลี้ยงไปนะครับ ก็ยาที่ใช้นะครับ ก็พวกมีทั้งอะบาเมกตินมีทั้ง เยอะแยะนะครับ เอ่อมันเป็นตัวยาอะไรนะที่ ผมก็ลืมนะครับ ผมมันเยอะแยะนะครับ ลอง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 ไปค้นหาดูนะครับอ่ะยาเกี่ยวกับแมลงปากดูดนะ แมลงปากดูดนะครับ ลองไป search หาไปสืบหาในอินเทอร์เน็ตนะครับ นะ Google นะครับ ลองไปหาดูนะครับ อืม โอเคเนาะหามาฉีดดูนะครับเอ่อสามวันฉีดครั้งเจ็ดวันฉีดครั้งนะครับ แล้วอาการพวกนี้ก็จะดีขึ้นนะครับ แต่ถ้าไม่มีนะครับ ก็ตัดเลยนะครับ ถ้ามีอยู่ต้นสองต้นนี่ผมแนะนำให้ตัดนะครับ ตัดนี่ ตัดตัดเพื่อรัดวงจรมันนะครับเพราะว่าพวกนี้อายุแค่สิบสามวันนะครับ อายุสิบสามวันเดี๋ยวมันก็ตายเดี๋ยวมันก็เกิดใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเราตัดปั๊บเราก็ตัดวงจรมันไปด้วยนะครับ แล้วก็เอาไปเผาไฟทิ้งนะครับ อย่าทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยว ลูกมันอยู่ในเนี้ยมันจะเกิดขึ้นมาใหม่นะครับ โอเคนะครับ ก็ได้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากกันด้วยนะครับ ก็ถือมามาทักทายกันด้วยนะครับ หลังจากนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ